หุ้นเด่นเลยแล้วกันนะ หุ้นเด่นวันนี้ก็เลือก เอ่อ หุ้นที่อาจจะไม่ได้หยิบมาแนะนำนานมากแล้ว แต่ว่าอาจจะพอมี catalyst บวกให้หวังได้บ้างก็คือเรื่องของหน้าร้อนนะครับที่กำลังจะมาถึงนะ ก็คือกลุ่มเครื่องดื่มนะครับ วันนี้ เอ่อ เลือกตัว ICHI เลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลุ้น message ในการประชุมด้วยเนาะพี่ต่าย
ใช่ วันนี้มีประชุมนะคะ ตอนบ่ายสองค่ะ แล้วก็ที่เลือกมาเนี่ยคือนอกเหนือจากประชุมนะ ก็คืออย่างที่นิกบอกเลยค่ะ อากาศร้อน ตอนแรกคือเราไม่ได้เชียร์อิชิตันมาสักพักหนึ่งนะ เพราะว่า คิว สี่ โทนก็ไม่ค่อยดีแล้วออกมางบก็ปรับลงตามที่คาดนะคะ แล้วก็ช่วง quarter สี่ มาเนี่ย อากาศเย็นเรามีน้ำท่วมนะ แล้วเราก็ฝนตกกันหนัก แล้วอากาศก็เริ่มเย็นเริ่มเย็น เราเห็นรายได้ที่มันดู soft ลง พอเข้ามาเดือนมกราก็ยังดู soft ๆ เราก็ไม่กล้าจะเชียร์ค่ะ เพราะว่ามันน่าจะกระทบกับในแง่ของกลุ่มเครื่องดื่มแต่มาปัจจุบันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว แต่ก็เออก็เข้าเร็วดีนะ แต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะร้อนนะคะ สรุปร้อนมากเลยค่ะ ในช่วงแบบ สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เริ่มเห็นอุณหภูมิของในประเทศไทย ของ ICHI เราต้องดูประเทศไทยค่ะ เพราะรายได้ส่วนใหญ่เขาอยู่ในประเทศนะคะ อุณหภูมิของในประเทศไทยโดยรวมเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นกันแทบเอ่อทั่วทั้งประเทศอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นก็คิดว่าหน้าร้อนปีนี้น่าน่าจะร้อนแล้วค่ะ บวกกับอิชิตันจะน่าสนใจตรงในเชิงของราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาเยอะมากนะคะ valuation วันนี้ สิบสอง เท่าค่ะ พี อี เอ่อถามว่าเขาเป็นเครื่องดื่มที่ถูกกว่าคนอื่นไหมโดยปกติถูกกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีไปต่างประเทศไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เนี้ยก็ถูกมากจนเกินไปค่ะ ถูกกว่าตัวเองในอดีตด้วยนะคะ ในขณะที่ dividend yield เนี่ยเดี๋ยวจะ เอ็กซ์ ดี ขึ้นปันผลครึ่งปีหลังของงวดที่แล้วเนี่ยก็คือ ห้าสิบ ตังค์นะคะ yield ก็ตกประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปีเนี่ยเราก็มองอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมการขายที่ดินอะไรใดๆนะคะ เป็นจาก operation ล้วนๆ ก็เลยรู้สึกว่าทั้งราคาหุ้นที่ปรับลง ทั้ง valuation ที่ถูก dividend yield ก็โอเค แล้วก็สิ่งที่เติมเข้ามาคือหน้าร้อน แล้วถ้าหนุนให้รายได้เนี่ยกลับมาฟื้นได้ อันนี้จะดีมากก็จะครบเครื่องสำหรับ ICHI ที่เราจะกลับมาแนะนำเชียร์กันอีกรอบนึงนะคะเอ่อวันนี้เราก็แนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวขอภาพชัดๆว่ามีลูกค้า โอ อี เอ็ม มีอะไรเข้ามาไหม โทนใน meeting วันนี้ที่ใส่คาดหวังก็คือว่า หนึ่ง ก็จะเป็นรายได้ของในประเทศว่าอากาศที่เริ่มร้อนขึ้นเนี่ยเราเริ่มเห็นคำสั่งซื้อของเขาที่มากขึ้นหรือเปล่านะคะ ปกติ คิว หนึ่ง จะต้องเป็นช่วงที่เขาผลิตแล้วสต็อกของค่ะ แล้วก็ไว้ขายในไตรมาสสองที่เป็นหน้าร้อนจัดๆ แล้วก็เริ่มเห็นทางอิชิตันเนี่ยเริ่มทำโปรแล้วนะคะ มีอะไรนะส่งชิงโชคหรือหรืออะไรสักอย่างอะเริ่มเห็นเวลาไปตามร้านตามเซเว่นอะไรเนี่ยเราเริ่มเห็นแปะป้ายแล้วนะคะ กับอันที่สองก็คือกำลังการผลิตใหม่เขาเข้าค่ะ ของเมื่อเดือนธันวาคมติดตั้งเครื่องจักรไปแล้วเสร็จนะคะ ตอนแรกที่ไม่กล้าเชียร์เพราะกลัวว่าเดี๋ยวออเดอร์ไม่มีแล้วค่าเสื่อมเข้า
อืม
แต่พอมาณปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าลูกค้า
อืม
โอ อี เอ็ม จะกลับมาของเรา ของเขานอกจากสินค้าแบรนด์ตัวเองแล้วต้องมี โอ อี เอ็ม ด้วยนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยลูกค้า โอ อี เอ็ม ของเขาเจ้าหนึ่งหายไปในช่วงครึ่งปีหลัง ก็คือตัวน้ำมะพร้าวอีฟ เหมือนกับคนอื่นๆเลยค่ะ เจอมะพร้าวแพงของไม่มีนะคะ ก็เลยได้รับผลกระทบ แต่ คิว หนึ่ง เนี่ยแต่คิดว่าเขาน่าจะกลับมาในส่วนของลูกค้ารายเดิมนะคะ ตัว อีฟ แล้วก็คุณตันพูดไว้ใน meeting ครั้งก่อนว่าจะได้ โอ อี เอ็ม ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งเจ้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาจะไปอัปเดตกับแกนะคะว่า ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ้าไหนนะคะ อีกหนึ่งเจ้าแล้วเข้าณ quarter หนึ่งเลยหรือเปล่านะคะ ถ้าเข้ามาได้จริงทั้งสองทั้งสองเจ้าเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะช่วยเติมในแง่ของการใช้กำลังการผลิตของเครื่องจักรใหม่นะคะอันนี้ก็จะ support มุมมองของเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็ประมาณการปีนี้เนี่ยกดเขาไว้พอสมควรเลยทำไว้โตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าโดยรวมที่เล่ามาทั้งหมดเป็นไปตามที่พูดไว้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับประมาณการขึ้นเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเอาว่าณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเป็นตัวเลขที่ดูโอเคอยู่แล้วราคาเป้าหมายที่ให้ไว้ สิบหก บาทก็ยังมี upside ก็เลยหยิบมาฝากกัน แล้วก็แนะนำเป็นซื้อเก็งกำไรก่อนได้ค่ะ
โอเคครับอ่ะแป๊บนึงนะงั้นผม ผมก็ลืมปรับตรงนี้เลยนะเป็นเก็งกำไร สำหรับตัวอิชิตันนะครับเป้า สิบหก บาทนะครับ